วัน
ครับ
สวัสดีคร
เดียว
สวัสดี
น้อง
ับ
ครับสวัสดี
ครับแม่
มิกเซอร์
ครับลูก
สวัสดีค่
อ่า
ฝันแม่น
ะ
น้องมิกเซอร์นะครับผม
ค่ะ
อืม
หลานหลานแม่อุดรใช่ไหมครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ
อู้ฝันแม่นติแม่
ค่ะ
ฝันแม่นร้านฝันแม่นติแม่
แม่น
ว่าแต่ว่าแต่บอกแม่นบ่
ว่าแต่บอกก็นั่งซื่อๆน่ะ อยู่บ่อยู่น่ะซุเที่ยเนาะ เว้าเรื่องเก่าเพิ่นเนาะ
เดี๋ยว อ่า
ถ้า อั่น แม่อุดรน่ะนั่งอยู่ซื่อเนาะ ไปโลดว่าซั้นว่า อยู่บ่อยู่ก็จ่มให้เรา
อืม
ไปโลด ไปหยังหั้นนี่ ไปเอาติล่ะให้แล้วก็ฟ้าวไปเอาเพิ่นว่า เอาไปเอาจั่งใดบาดนี้ไปซื้อนะ
ไปเอาหยังแม่ เอาเลข
อืม
เอาเลขเอาเงินซื้อเอา
ซื้อเลข
อั่นเลขน่ะ
ขอกระดาษสักอันได้ไหมสักแผ่น
ให้แล้ว
ได้
หนึ่งปากปาก
ก็ฟ้าวไปเอาติล่ะเพิ่นว่าให้คักคักแล้วเพิ่นว่า
กระดาษ A4
ไปซื้อเพิ่นว่าซั้นเพิ่นว่าก็บ่ไปซื้อเลยเลข
อืม น้อง
อื
รายวันน่ะเข้าตรงตรงน่ะแหม
ม
โอ๊ย
น้องมิกเซอร์ฝันบ่ลูกว่านี่
อั่น งวดนั้นเพิ่นก็บอกเก้าเก้าหั้นเด้ก็เข้าของเพิ่น
คือ คือน้องอ่ะ มีความสามารถพิเศษ พิเศษตรงไหนคือสามารถเขียนยันต์ได้
เออ
อ่า ทั้งที่ไม่เคยได้เรียนมา
บ่ได้
นะ
แม่นบ่บักลาเขียน
เรียนจัก
อ่าลองลองโชว์ให้ดูหน่อย
ได้บ่
เอาสู้ยัน
ลูก
เอาโซ่
ดูลูก
อืมเอา
ก่อนครับเอาเร็ว
เอาเขียนโลดอย่าปฏิเสธ
เออลองลองเขียนยันต์ให้ดูหน่อยนะ
เอาเหมือนวันนั้น
เขียนสามารถ
มี FC ขอมานะครับผม
อืมเขียนใส่นี่กระดาษเอา
อ่า สักตัวลูกยันต์ห้า
เอ้อ
เขียนใส่ตัว
แถว โชคลาภอย่างเงี้ยลูก
ขอเอาปากกาน้ำมันพี่บ่าว
พี่บ่าว
เอา
อันนี้มันหมึก
เออ
เอา
บ่เขียน
น้องมิกเซอร์นะครับผม
เขียนคำ ขอ
ขอนะเด้อ
เขียนเขียนแล้วก็เขียนเลขให้ด้วย
ขอในเด
เขี้ยนเลขให้ด้วยลูกอ่า
ออ่ะอีพ่อเฒ่าเอา
เออ เขียนยันแบบไหน
อีพ่อเฒ่าเขียนยันให้ดูหน่อยนะ
แบบเคยเขียนน่ะ
ขอในเด้อลูกหลานมาเด้ออีพ่อเฒ่าเอ้ยเอา
ขอเลขนำเด้อ
เขียนยันเด้อ
คือ
อีพ่อเฒ่าเพิ่นมักอันเขียนยันเด้
เป็นความสามารถที่ติดตัวมาเนาะค่ะ
ครับผมจะเขียนได้เองเลย
เอา เอาเขียนลูก
อือเจ๊ดำก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ
อีพ่อเฒ่าเพิ่นเขียนยัน
ครับ
บ่เดี๋ยวห้องบ่เอาเชิญเด้ออีพ่อเฒ่าเขียนยันเอาเออ
เป็นที่เขียนเองเพิ่น
เขียนได้
เขียน
แล้ว
ห้องบ่
เลยลูกเขียนเลย
แต่หนูชอบว่าจะเขียน
ห้องบ่
เขียนให้ได้งามพ่อเฒ่าเขียนเอาเอาห้องกระดาษตัวลูก
แบบไหน เอากระดาษห้องบ่ลูก
อืม
พ่อเฒ่าเขียนอีพ่อเฒ่าเพิ่นบวชตั้งหลายปีเพิ่นร้อย
หนังลูก
เพิ่นร้อยสิบเก้าปี
อ
งวดืเบิ่งหันงวดก่อนนี่เขาเอามาให้แม่อุดรน่ะสิบเก้าเลขลอตเตอรี่น่ะซื้อไว้ตั้งหลายลอตเตอรี่เอาเขียนนี่พ่อเฒ่า
ม
เขียนแล้ว
เขียนได้สวยหาแถว
ฝาเดียวเลย
ฮะ
ฝาเดียวเลย
เออหาแถวอันละพ่อเฒ่าเก่งเนาะ
ก็เป็นความสามารถของน้อง
อืม
น้องมิกเซอร์
น้องมิกเซอร์ค่ะ ที่ติดตัวเพิ่นมาเนาะค่ะ สามารถที่เขียนยันต์ขึ้นมาเองได้โดยที่
แล้วจะมีตัวเลขแล้วจะเป๊ะนะฮะ จะแม่นนะครับ
ค่ะ โดยที่บ่มีคนสอนเนาะ
ไม่มีคนสอน
เขียนมาเอง
ห้าแถวแล้วพ่อเฒ่านะเฮ็ดจั่งใดให้ลูกให้หลานร่ำรวยแหน่ตั่วอีพ่อเฒ่าก็มาช่วยลูกช่วยเต้าร่ำรวยเพิ่นมาแล้วก็มาเปิดตาเปิดหยังให้เพิ่นตั่วให้ดังระเบิดเด้อลูกเต้าลูกหลานให้ดังระเบิดอยู่นี่เพิ่นมาอยู่นำลูกนำเต้าก็มาช่วยจับมือให้เขียน เขียนให้เป็นตนเป็นโตเด้อมาอยู่นำลูกนำหลานเอาอันนี้ถนัดบ่เรือปากกา งามๆเด้ออีพ่อเฒ่าเอ้ย
ครับ คือไม่ได้เรียนมาใช่ไหมครับเนี่ย
จับมือแม่นบ่ได้เรียน
อืม
จับมือลูก
เนาะ
จ้าเขียนแล้วเพิ่นก็สิเอามาให้เบิ่ง
เขียนยันเขียนเลขพร้อมแล้วเอามาให้แม่ดู
แม่นให้แล้วเด้อเพิ่นว่า
แม่เห็นตัวเลข
โอ
แม่ก็ไปหยิบ้จับลอตเตอรี่ไว้แม่ก็ถูกใช่ไหมครับผม
จ้า จ้า
อืมนั่นนะครับ เขียนยันเขียนตัวเลขให้
มื้อหนึ่งก็ทะเลาะกันกับ อั่นพ่อใหญ่เพิ่นมึงอย่ามาว่าจั่งซี้เด้อว่าซั้นเพิ่นว่า
แม่ไป
<laughs> บ่รู้นำเพิ่นเนาะ
มาแล้วครับผม
แล้วไป
โอ
กดลั่น
อ๋อค่ะ
้
โอ้
กดลั่นอะไรก็ยกตัวหาแถวยัง
มาแล้ว ตัวเลข
ตัวเลขนำ
เขียนเขียนเขียนเลขให้ด้วยลูกเขียนเลขให้
ตัวเลขที่หนู
เอาเขียน
ด้วยลูก
ฝันน่ะ
เลขตัวฝัน
ตัวเลขสามตัว
เอาตัวใหญ่ๆเลยนะลูกนะ
น่ะ
เอาลองเอาลองใส่พื้น
เอาลองใส่นี่
ตัวเลขก็เลยสามตัวนะครับผม
อืม เขียนยันเองนะครับผม
อืม
ว้าว
284 ค่ะ
เอายกยกยก
โอ้ยก
ยก
ขึ้นหน่อยลูก ยกขึ้นหน่อย
โชว์ทีนี้
ขึ้น
ยกขึ้นหน่อย
ลูก
ยกขึ้นหน่อยเนี่ยครับผม
โอ้
อืม
นี่นะ
ครับ
เพิ่นสั่นมือ
ครับผม
โอ้มือสั่นเลยนะฮะ
สั่น
นี่นะครับเพิ่นเขียนยันนะครับผมห้าแถว
น้องมิกเซอร์
แล้วก็ตัวเลขนะครับผมสองแปดสี่
ยกขึ้นสูงๆอะลูกเห็นบ่
โอ้
พี่ยกมาทางพี่นำ
คือน้องเขาจะมีเซนส์ใช่ไหมครับ ไม่มีใครสอน
ไม่มีใครสอน
บ่บ่มีไผสอน
ครับ คือ เขียนเป็นตั้งแต่เด็ก ๆ เลยลูกตั้งแต่อาอายุเท่าไหร่เนี่ย เขียนเป็นเนี่ย
เขียนอายุเท่าใดลูก แต่ ป.หนึ่ง
โอ้ เขียนเป็นตั้งแต่ปหนึ่ง
เออจนเหี่ยแตก
หันมาทางนี้ลูก
มันกดดัน
หันมาทาง
กดดัน
เขียน
นี้ลูก
เพิ่น
เทื่อลางเที่ยนี่เหี่ยแตกเลยนะ
ดัน โอ
ค่ะ
้
น้องมิกเซอร์ เด็กมีเซนส์นะคะ
ครับ
ค่ะ เขียนเป็น
โอ
อืมเขียน้เป็นเฉยเนาะ
ออก
สองแปดสี่นะฮะ
ยกขึ้น
สองแปดสี่
ค่ะ
สูงๆยกขึ้นสูงๆ
อืม น้องมิกเซอร์นะครับ เขียนยันเองนะครับผม
บ่ได้เรียน
เหี่ยจนแตก
บ่ได้หยังมาบ่คะแม่
บ่
บ่
อ๋อ เป็นเองอัตโนมัติ
เป็นเองอัตโนมัติ
ค่ะ น้องสั่นเนาะค่ะ กดดัน
เออเพิ่นกดดันลูกเหียแตก
เหงื่อแตก
เหงื่อแตก
เหียแตก
เหงื่อแตกหมดเลย
ค่ะ
อีพ่อเฒ่าเหียแตกเลยบ่
มักไหมลูกสองแปดสี่นี่ชอบไหม
อืม
มันที่มาที่ไปมาจากไหนลูกสองแปดสี่เนี่ย
ฝันบ่ลูก
ฝันฝันอ่า <coughs> ว่าตกปลาได้ปลาสองกิโลครับ ได้ปลานิลครับ
อืม
ก็เลยเอ่อก็เลยคิดมักแปดสี่ครับ แล้วก็สองครับ
โอ
โอ
โอ้
ค่ะ
้
คือ
ตกปลาได้สองกิโล
ตัวปลาได้สองกิโล
แต่เจ๊ดำเห็นอยู่ในยันต์น่ะ 74 เด้อ
เทินกล้องไว้ทั้งพุ่นนำลูกหันไปจั่งซี้
เบิ่งกล้องนี่ล่ะเว้าน่ะ
นี่นะครับผม
เบิ่งกล้อง
น้องเขียน
ค่ะ
สองแปด
ยัน
กล้อง
สี่
มือ
ทางนี้นำ
นะครับ
สั่นเลยเนาะค่ะ
มือ
จนสั่น
มือ
สั่น
เลย
สั่นเลยนะครับผม
เลย ไปกดอัน
คืออันนี้อันนี้
เงินนี่จนมือสั่นเดะเอาเงินมาให้
แบบว่าเขียนแบบตื่นเต้นเนาะคันเพิ่น
จ้า
จ้ะ
เขียนเองนี่งามกว่านี้
แม่น
ค่ะแต่ว่าความฝันน้องนี่คือสองแปดสี่ตกปลาได้สองกิโล
ค่ะตกปลาได้สองกิโล
ค่ะ
อืมครับผม
เอา
เอา
งวดวัน
ลงก่อนก็ได้ลูก
แม่โชว์โชว์ไอ้นี่หน่อยครับผม
ที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหก
เอาลงก่อนก็ได้ลูกเอาลงก่อนก็ได้
อ่า
สิบหกนะคะ
ครับอ่า
อันนี้แม่แม่ลงอีกหน่อยครับ
ชอบจังตามเนาะคะเนาะ
ฮะ
เป็นแนวทางจาก
แม่ลงอีกลงอีก
ให้น้อง
น้องมิก
หน่อยเออ
ถือก็ได้ตั่ว
เซอร์นะคะ
เออให้น้องถือหน่อย
เอาน้องถือ
มาลูก
อัน
อันนี้เพิ่น
นี่นะครับ
นี้ตัด
โอ้
ตีให้แล้วเนาะตัด
แล้ว
อันนี้
เออ
ให้แล้วนะครับผม
ตัดออกมาให้
อืม
อืม
ตามที่น้องเขียนยันและเขียนตัวเลขนี่ตัดให้แล้วนะครับผม
ตัดให้แล้ว
สองแปดสี่สองแปดแปดสี่สองสี่นะครับผม
อืมให้ร่ำให้รวยทุกคน
ครับ น้องมิกเซอร์นะครับ
บอกเพิ่นร่ำรวยทุกคนลูก
มาหันมาทางพี่ลูก อ่านี่ตัดออกมาให้แล้วเนาะค่ะ
ทั้งนั้นได้อยู่ อืม
นะครับเด็กมหัศจรรย์น้องมิกเซอร์
เด็กมาแต่จันเด็กน้อยมีเซนส์เนาะค่ะ
เขียนยันได้นะครับผมเขียนห้าแถวเลยนะครับผม
อาจสิเป็นผู้ผู้เฒ่ามาอยู่นำก็ได้เนาะ
จ้า
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่เพิ่น
ค่ะ พ่อใหญ่เพิ่น
อืมมื้อนั้นพ่อใหญ่เพิ่นบ่รู้แม่ก็บ่รู้เนาะ
ให้มาเลยอีพ่อเฒ่า
เดี๋ยวมาเข้าอั่นหลานทางปานใดบุเออด่าผู้นั้นผู้นี้เอามันบ่แม่นได้เด้อมันบ่แม่นหลานด่าได้เด้อบาดเบิดทางในพุ่นน่ะ
อืม
บาดนี้
บ่บ่แม่นแล้วเนาะแม่
เออแม่ใหญ่เลยว่าโอ๊ยแม่ไปเก็บดอกไม้มาก่อนเว้ยว่าซั่นแต่งขันห้าให้เพิ่น
ครับ
อืม
เอาบ่ขัน้ห้าน่ะว่าซั่นตาแดงจิกซีกอยู่
โอ
ค่ะ
อ
เอาบ่ขันืห้า
ม
บ่ว่าซั่นว่า
เอาลงเลยลูก เอาลงเลย
สุดท้ายแล้วขันห้าแล้ว50ออกอีหลีมื้อนั้น
ครับ
โอ
อืม
ก็ยังว่าขันห้า
้
คือให้มาหางเดียวเลยนะครับสำหรับน้องมิกเซอร์นะฮะสองแปดสี่เนาะ
เพิ่นบ่เอา จ้า คักน่ะ
ครับ
อืม
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คือน้องมิกเซอร์อยู่ปไหนแล้วลูก
ปห้าครับ
อยู่ปห้า
ป. 5 ค่ะ
เขียนยันต์เป็นตั้งแต่อยู่ปไหนนะ
ปหนึ่งครับ
ปหนึ่งเขียนได้ทุกยันต์เลยเหรอลูก
ไม่ครับ บาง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 อักขระครับ
โอ้แต่ว่าไม่ได้เรียนมาใช่ไหม
บางอักขระฟัง
ไม่ได้เรียน
บาง
ด้วยนะ
ใช่ไหม
อักขระ
บางอักขระด้วยนะเอา
ฟังอักขระด้วยนะ
โอ้
โอ้ค่ะ
โอ้
บางอักขระด้วยนะคะ
โอ้
รู้จักฮอดอักขระ
ถาม
อ่า
ค่ะ
อืม
รู้จักนะครับผม ถามว่าเขียนยันเป็นบางอักขระนะครับผม รู้จักเรียกด้วยนะครับผม FC
หันหัวขึ้นหัวลงค่ะ ยันน่ะ
เอา
ยันหันหัวขึ้นหัวลง
เอาสอง
ครับ
แปดสี่นะครับผมสำหรับแนวทาง
ครับผม
ค่ะ
น้องมิกเซอร์นะครับ
ค่ะ
ขอให้รวยๆนะ
ครับเอายัง
อา
บอกเพิ่นรวยๆนะลูก
ไงก็ขอขอบคุณน้องมิกเซอร์นะครับผมแล้วก็คุณ
ครับผม
รวยๆนะค
ยาย
มิกขอบคุณครับ
คุณยายนะครับ
ะ
นะครับ
ก่อน
สวัสดีค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ับขอบคุณครับ
ะ
ับ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอให้รวยๆนะคะ FC ทุก
ค่
ครับ
คนแอด
ะ
สองแปดสี่นะครับผม
มินด้วย
น้องยังสั่นบ่ทันได้เซาอยู่ค่ะ
สองแปดสี่นะฮะ
ปู่มาอยู่นำอาจจะเป็นได้เนาะ
เออ
ค่ะ
อย่าเพิ่งสั่นนะครับ
แน
ห่มา
เนี่ย
หมาก็จะกัดแอดมินครับผมตอนนี้
เดี๋ยว
เห็นบ่ได้เลย
มัน
ปากมันตอบเข้าแล้วเข้าแล้วเพิ่นว่า
มันนั่งได้ถูกที่มากเลยตอนนี้ เออ อย่าเพิ่งมากัด
เข้าแล้วเข้าแล้วมันว่า
อืม
อืม
สองแปดสี่นะครับผม
อืม
แม่ก็พาผมมานั่งตรงหมาพอดีเลยกระดิกก็จะไม่ได้หมาจะกัด
เข้าแล้วเข้าแล้วมันว่า
ค่ะ